สวัสดีครับอยู่กันในเกม neoduel Backpack Monsters นะครับมาวันนี้เราจะได้เล่นเป็นอ่าผมว่าสายฟ้าก็น่าสนใจมีเพโตรตรงนี้ครับเป็นอ่า raccoon นะครับที่จริงๆมันอัปเดตมาสักพักแล้วแหละที่มันสามารถอัปเกรดอัพขั้นได้เดี๋ยววันนี้ลองดู อ่าได้ essence เหลืองมาอีกอันหนึ่งฮะอ่ะแปะอันนี้มาตัวหนึ่งครับสลัมมี่เปิดมาทำ damage สี่นะครับแล้วก็เอาไปเปลี่ยนธาตุได้เอามาลด cooldown ได้นะ รอบนี้ครับเจอกับและคูณเหมือน
New blood on the field.
กันนะฮะก็จะมีเป็นมิล่ามาตัวหนึ่งครับน่าจะไปทางเขียวนะแล้วผมลืมลิงก์หนึ่งตัวนะครับเออไม่เป็นไร
Let's see what you're made of.
Energy มันแค่ใช้น้อยลงนะครับตอนนี้มีแค่ตัวเดียวที่ใช้ Energy ซึ่งก็ไม่ขาดเท่าไหร่เรียบร้อยฮะ
An intense battle.
essence เหลืองครับอัปเกรดขึ้นมาได้แล้วนะฮะแล้วก็มี essence เหลืองแตกอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอาจจะไปผสมคู่กับสลามี่ครับมีเป็น Baby Dragon นะครับตรงนี้เอามากินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวกินอยู่แล้วนะ นี่ซื้อมาให้กินเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรออัปเกรดต่อเลยอัพขั้นต่อเลยเป็นมังกรสายฟ้าฮะ
Brace yourselves for an epic showdown.
ก็รอสองรอบครับรอบนี้กับรอบหน้าฮะรอบนู้นถึงจะได้เห็น <laughs> นานหน่อยอ่ะตรงนี้ฮะเจอมิราสองตัวครับก็เป็นธาตุไฟกำลังจะขึ้นอีกหนึ่งตัวไม่ค่อยโดนไฟเท่าไหร่ฮะ damage เหมือนว่าเราจะนำอยู่นิดหน่อยอะสู้ไหวครับ
An intense battle. One in
อ่ะสลามี่เหลืองเลยครับก็จะมาลด cooldown ให้กับตัวธาตุสายฟ้าฮะเลยก็ augment ของเรามีสามอันมีอะไรน่าสนใจบ้างจริงๆธาตุสายฟ้าเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีฮิวนะครับจะเน้นจบเร็วเน้นตีเร็วเน้นตีแรงงั้นล่างสุดเสียเลือดคงจะไม่เอานะฮะมี Confidence ก็น่าสนใจจะได้เอาตัวรอดได้ถ้าถ้าแพ้เหมือนว่าจะได้ เอช พี มากขึ้นครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับถ้าชนะก็คือได้ damage ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการชนะซึ่งก็เล่นได้หมดอ่ะไปลด cooldown ให้ตัวสายฟ้าครับก็ได้ลดสิบเปิดนะครับเปิดมาสร้างความเสียหายแปด damage นะครับก็ช่วยได้นิดหน่อยหลักๆก็มาลด cooldown นะครับและตัวมันเล็กด้วยมีก้อนเมฆครับหยิบมานิดหน่อยแล้วกันฮะนิดหน่อยนิดหน่อยเผื่อว่าจะได้ใช้เพราะว่าก็จะทำสถานะช็อตๆได้อยู่นะครับทำ stun ได้สุ่มต่อไปก็ไม่มีอะไรน่าสนใจไปกันต่ออีกทีนึง อ่าโอเคฮะทำเป็นเมฆสายฟ้าได้แล้วนะครับ
The moment we've all been waiting for has come.
เจอกับธาตุไม้นะ ฮะมี regen นิดหน่อย Restoration ฮะแล้วก็มีปลากูนเหมือนว่าจะไม่เอาขึ้นฮะไปให้มิราขึ้นซะก่อนมี raccoon ด้วยฮะ attacker ค่อนข้างเยอะฮะ damage ค่อนข้างเยอะ energy น่าจะไม่เพียงพอแต่เราก็คือโดน damage เยอะเช่นกันครับตอนนี้ก็เกือบเกือบจะแตกอยู่ถ้าเขาเด้ง energy ทันครับผมแตกนะแต่ถ้าเขาเด้งไม่ทันติดตีไม่ออกก็น่าจะพอลุ้นๆอยู่ฮะตรงนี้ใกล้เคียงกันมากและ stun จะมาได้อีกหนึ่งทีฮะโอ้ไม่ทัน
What a nail biter.
stun
I think I need a vacation.
<laughs> เก็บยังไม่ครบสิบ อ่ะมังกรสายฟ้าฮะก็คือจะได้ damage ตามการ regen ของ Energy ครับยิ่ง regen ได้บ่อย regen ได้เยอะ damage จะขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็นมังกรที่เล่นค่อนข้างง่ายนะไม่ซับซ้อนเหมือนมังกรน้ำครับที่ต้องมีค่า flow ถึงจะได้ damage หรือว่ามังกรเขียวที่มีโล่มี shield จะได้ damage ขึ้นมาอะไรอย่างนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเล่นง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะหน่อยมีตัวนี้ครับป๊อปป๊อปครับเอามาเพิ่ม Energy ได้ครับเวลา trigger ทีก็ได้ Energy ขึ้นมาทีส่งมาต่อฮะหาช่องสักหน่อยไม่มีที่วางเลยแล้วก็ได้ตัวผสมขึ้นมาแล้วฮะน้องเขียวครับธาตุสายฟ้าผสมกับ raccoon ได้นะครับก็ขึ้นขั้นได้อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ raccoon อัพขั้นจะเป็นยังไง
The moment we've all been waiting for has come.
ช่อง โคตรจะเต็มครับ อันนี้คือป๊อปป๊อปเราไม่ลิงก์ก็คือจะไม่ได้ Max Energy นะครับแต่ก็คือยังได้ trigger อยู่เวลา trigger ทีก็ได้ Energy ขึ้นมาอ่ะ damage ครับก็จะขึ้นเรื่อยๆฮะตาม Energy ที่เด้งขึ้นมาครับยิ่งขึ้นเยอะยิ่งขึ้นบ่อยก็จะยิ่งได้ damage เร็วนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่พอฮะตัวแรคคูนของเรานี่ใช้ Energy ค่อนข้างเยอะเลยตีก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ถ้าอัพขั้นน่าจะดีกว่านี้
An edge of your seat victory. You're in a league of your
อ่ะสายฟ้ามาเลยครับก็จะใช้ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับมีอัตราการคลิกด้วยคือ damage ก็มีนะครับและก็ลิงก์กันได้ damage เพิ่มเติมนะครับตามจำนวนที่ลิงก์นะ มีตัวธาตุน้ำฮะอูรูโร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำกับสายฟ้ารวมกันแล้วมาเข้าคู่กับ Zap ได้ครับซึ่งจะทำให้เวลาโดนโจมตีมีโอกาสที่จะทำสายฟ้าใส่ศัตรูครับสวนกลับไปหรือว่าทำเป็น rain ครับทำให้ energy ของศัตรูเนี่ยขึ้นช้าลงนะครับ ดึงมาก่อนครับเดี๋ยวหาช่องก่อนไม่มีช่องเล่นเลย โอเคฮะได้ช่องมาแล้วเราสามารถขาย จริงๆลูกน้ำมันไปผสมต่อได้นะเราขายได้แค่ลูกไฟนะครับ เจอกับธาตุน้ำแข็งนะฮะอยากหยิบมาทำบ้างนะแต่ผมทำละแตกทุกทีเลยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผสมกว่าจะได้แต่ละตัวสุดท้ายตัวเราน้อยกว่ามันก็แบบตัวแตกทุกทีนะฮะ
Can you feel the excitement in the air?
ไม่ได้ทำคอนเทนต์ธาตุน้ำแข็งสักทีอะตรงนี้ครับสู้ไหวหรือเปล่า damage เรานำอยู่ครับแต่ถ้าเขาเก็บ Frostbite ครบสิบฮะก็โดนทีละห้าสิบเลยฮะโดนทีบอกว่าลูกใหญ่อยู่นะครับกลับมาใกล้เคียงกันแล้วฮะเมื่อกี้นำอยู่แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะสู้ได้อยู่แต่ก็เกือบไปเหมือนกัน
Barely hanging on, but you made it.
ช่องเพิ่มเติมครับมาเต็มเลยโอเคเลยฮะจะได้ขยงขยายช่องสักหน่อยอะตรงนี้ไม่มีตัวลิงก์นะผมไม่มีตัว Defender เลยสำหรับสายฟ้านะฮะไม่ได้ดึงมาเลย มาฟ้าโซทับได้ความเร็วนะครับได้ลด cooldown ขายลูกไฟไปฮะเดี๋ยวทำสลามี่ธาตุสายฟ้าเพิ่มเติมนะครับก็มาลด cooldown ให้กับตัวมังกรสายฟ้าของเรา
The stage is set. The crowd is roaring.
เจอกับ ธาตุไฟเนี่ยฮะเปิดมาเรามีค่า shield มานิดหน่อยนะครับจากตัวบูโร่ครับหรือปลาไหลสายฟ้าได้ครับตรงนี้สายฟ้ายังไม่มีฮะทำได้แค่ rain นะครับเดี๋ยวไปผสมกับ Zap เดี๋ยวต้องรอลูก rare ของ essence ธาตุน้ำก่อนครับถึงจะไปผสมเข้าคู่ได้ฮะในตรงนี้ครับสู้ไหวอยู่นะ damage เราค่อนข้างแรงครับสำหรับตัวมังกรสายฟ้า
O U R strategy proved better. Can it?
ลองดูหน่อยฮะตัว damage ของเราก็จะเป็นตัวมังกรนะครับมังกรสายฟ้า damage จะขึ้นเรื่อยๆนะแต่เจ้าตัวแรคคูนเนี่ยก็คือมีดีตรงที่ว่ามันทำค่อนข้างง่ายแล้วก็ตีแรงเลยฮะลิงก์ได้หลายตัวคือได้ damage ค่อนข้างดี augment ที่สองครับ มี Elemental Synergy นะครับก็น่าสนใจดีได้ลด cooldown จะได้แบบเร็วๆหรือว่าทุกครั้งที่ Cosmian Attack ได้ shield ขึ้นมาฮะกันตายได้หน่อยแต่ผมว่าเอาลด cooldown แบบจบเร็วไปดีกว่าฮะให้มันเหมาะสมกับสายฟ้าไป อ่าลูกสายฟ้าอีกหนึ่งลูกนะฮะหาลูกน้ำแล้วตอนนี้ต้องหาลูกน้ำอ่ะมาลด cooldown ให้ให้กับมังกรนะครับมังกรสายฟ้าจะได้ตีได้เร็ว เจอแต่ช่องฮะไม่เจออะไรธาตุสายฟ้าเด็ดๆเลยมีแลคคูนอีกตัวหนึ่งฮะ Energy พอหรือเปล่าวะเออมาทำอีกตัวอีกตัวมาเล่นอีกตัวดีไหม ปกติใช้สี่ Energy เลยนะพออัปเกรดขึ้นมาเป็นสอง สองจุดห้าพอไม่พอก็เดี๋ยวต้องลองดูกันนะฮะตรงนี้ก็ลิงก์ไปสองครับลด stamina ที่ใช้งานได้นิดหน่อยนะและก็เหมือนว่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีลูกน้ำหลงเหลือเลยเราจะได้อัปเกรดปลาไหลไฟฟ้าของเรา เล่นสายฟ้าอย่างขนาดนี้เล่นน้ำแข็งไม่ต้องคิดเลยฮะกว่าจะได้แต่ละตัว
Who's ready to get buffed?
<laughs> ต้องผสมธาตุน้ำแข็งก่อนเลยมันแบบยากมากอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับธาตุไม้นะครับก็มีละลายโล่ของเรานิดหน่อยทำหมอกเล็กน้อยครับมีสะท้อนด้วยมี regen ขึ้นมาไหวไหมเนี่ย energy เราไม่พอเลย <laughs> ใส่ไปเพิ่มนี่คือไม่พอแล้วผมปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่อยากได้ damage ให้ตัวและคุณที่อัปเกรดแล้วครับก็หนักเลยนะฮะ energy ไม่พอหนักเลยเหลือสิบวิสุดท้ายฮะก็ยังสู้กันอยู่ <laughs> สู้ได้ด้วย
Pull the victory out of your hat.
โอ้ฝั่งนู้นไม่มี damage ของจริงนะฮะแทบจะไม่มีเลย
You a magician?
โอเคฮะและคูณตัวเดียวนะพอพอนะพอนะนะพอ มีน้อง hyper ครับมาลด cooldown ได้ครับก็มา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 ลดแลคคูณไปเร่ง cooldown เอาเลยกันครับจะได้ตีได้เร็วกับเดี๋ยวเราขายแรคคูนตัวที่ยังไม่อัปเกรดทิ้งไปครับเอาครีพิวส์มานะก็จะมาช่วยเร่งในเรื่องของ critical นะครับอัตราการ critical แล้วก็ critical damage เจอกับธาตุไฟเลยฮะ
And now, the moment you've been waiting for.
ไม้ขีดมา มังกรไฟสองตัวครับก็มาช่วยในเรื่องของการ burn ได้อีกนะติดไฟรัวๆฮะตอนนี้ยี่สิบสี่ฮะขึ้นมาค่อนข้างเร็วไม่มีฮิวฮะผมเล่นแบบทะลุทะลวงเลยครับ ตีทะลุทะลวงจบเร็วเอาจบเร็วเราไม่แตกเขาก็แตกเอ้าไป
An edge of your seat victory. You're in a league of your own.
มันก็ได้อยู่นะแต่ถ้ามีก็อาจจะดีกว่านี้ฮะแต่ผมยังหาไอ้ลูกน้ำไม่เจอเลยฮะเราจะได้อัปเกรดปลาไหลสายฟ้าของเราดีครับแล้วก็ได้มา Defender Zone อ่ะ Shield Zone Shield Zone ใส่อะไรก็ได้นะตรงนี้มันจะเพิ่มโล่มาในตอนเริ่มนะส่วนเป็ดสายฟ้าน่าทำไหมอืมก็น่าทำนะฮะถ้าศัตรูมีค่า flow มากกว่า ยี่สิบห้า จะตีสามทีเอามาเคาน์เตอร์ธาตุน้ำครับแต่จะมี energy พอหรือเปล่าวะถ้าได้ลิงก์ก็คือแบบได้ตีฟรีเลยนะลิงก์สองตัวฮะ ไม่เอาดีกว่าอยากได้อะไรที่สำคัญสำคัญมากกว่านี้ครับอย่างช่อง <laughs> หมดแล้วอ่ะนี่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 มีนี่ลูกฟ้าครับอัปเกรดขึ้นเราจะได้ขึ้นเป็นปลาไหลสายฟ้าสักที
Hold on tight.
แล้วเจอกับสายฟ้า เหมือนกันฮะนี่มีเป็ดสายฟ้าด้วยเนี่ยครับเป็นและคุณสายฟ้าสองตัวฮะไม่มีมังกรนะดูกระเป๋าเขาแน่นๆมาเลยฮะกระเป๋าเราแบบโล่ง
This is gonna be epic.
<laughs> โล่งโจ้งแต่มันสู้ไหวนะฮะมังกรสายฟ้าเราตีแรงมากครับยี่สิบเก้า หกสิบโอ้โคตรเหวี่ยง damage
Here for our champion.
สงสัยติด cri ฮะไปหกสิบเลยเพราะปกติตี ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ถึง ยี่สิบเก้าจุดแปด นะครับโอกาส cri สามสิบเปอร์ โอเคครับ Essence Water มาฮะขึ้นขั้นได้ละแล้วก็ Zap ครับจับมา combo เข้าคู่กันฮะแล้วเดี๋ยวเราจะอัปเกรดนะครับต้องใช้สามอย่างเลย Critical ครับเป็นช่อง Critical เคียวสายฟ้ามาอีกหนึ่งตัวเลยครับน้องเคียวสายฟ้ามาเพิ่ม damage ได้นะอันนี้ไม่ได้มาผสมมาเพิ่ม damage เฉยๆแล้วก็สุ่มต่อครับ อ่ะ essence สายฟ้าแตกมาอีกหนึ่งอันฮะ น่าจะจบเท่านี้นะฮะ เงินเริ่มไม่พอนะฮะ มีแมตรอดนะครับ ตรงนี้อ๋อมันจะเพิ่มอัตราการ critical ได้ฮะ ตาม buff แล้วฮะ เดี๋ยวลองดูหน่อยซิ ตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะฮะ เป็นตัว support นะที่มาลิงก์เข้าคู่กับตัว attacker ตัวที่ลิงก์อ่ะจะได้ buff จะได้ critical สามเปิดครับทุกๆสิบ buff ที่เรามี ก็ช่วยให้เรา cri ได้ง่ายขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าคุ้มไม่คุ้มเพราะว่าจริงๆเนี่ย buff ของเรามีก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ มีน้อง hyper ครับที่สร้าง buff ให้ได้เรื่อยๆครับ เป็น buff เร่ง energy ฮะให้เด้งได้เร็วมากขึ้นครับ ก็ช่วยให้มังกรสายฟ้าตีได้แรงมากขึ้นเร็วขึ้นนะครับครับ ตอนนี้ไป หกสิบแปด แล้ว เจ็ดสิบเจ็ด แล้วอ่าแปดสิบสาม ครับ โอเค augment สุดท้ายเนี่ยฮะ ก็ถ้า hit fast นะครับใน สิบ วิแรกจะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์ซึ่งผมไม่เอาดีกว่าผมว่าช่วง สิบ วิแรกเป็นช่วงการเก็บ buff ไม่ค่อยเจออะไรที่เหมาะกับ augment อันนี้เท่าไหร่นะครับ reroll ทิ้งไปมีเป็นเรนครับ ได้ใช้อยู่แต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่บีก็ได้ เดี๋ยวมาบัตรลัสดีกว่าฮะ ได้ตีแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ครับตาม เอช พี ที่ศัตรูหายไปอ่ะรีบจบเร็วนะครับสำหรับกระเป๋าใบนี้มี Defender ตัวเดียวฮะ ไม่มีตัวลิงก์เลย ลิงก์อะไรไม่ได้เลย สลามี่ฮะหนึ่งตัวครับเผื่อว่าเอามาเปลี่ยนสีและก็เรียบร้อยครับมาลด cooldown กับช่องตอนนี้ Critical Zone ครับมาบวกอัตราการ Critical ซึ่งเดี๋ยววางตรงหน้ามังกรคู่กับแรคคูนได้เลยนะ อ่ะป๊อปป๊อปอีกหนึ่งตัวฮะเอามาลิงก์กันอัปเกรดขึ้นขั้นได้ด้วยนะ มีเซเลน่าสปาร์กี้ครับเคยเล่นกันแล้วในคลิปแรกเลย ซึ่งเธอจะใช้ Energy ทั้งหมดครับเปลี่ยนเป็น damage ด้วยนะแล้วก็ทำ damage คูณสี่เข้าไป ซึ่งมันก็แรงอยู่อะแถมทำให้มังกรเราเก็บ damage ได้เร็วด้วยฮะน่าจะเป็น combo ที่ดีอะแต่เดี๋ยวขอหาตัวอะไรที่ช่วยเร่ง Energy มากกว่านี้หน่อย ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยฮะช่องกันอีกแล้วหมดแล้วครับตัง เจอกับธาตุไฟนะฮะหมาไฟมาเรียบร้อยฮะมิลล่าก็อัปเกรดขึ้นขั้นเป็นขั้นสุดท้ายเป็นไฟมีโล่มาเหมือนกันนะดูของจะน้อยๆไม่ต่างกันเลยฮะ <laughs> บ้านเขากับบ้านเราแห้งพอๆกันฮะแล้วฝั่งเรามังกรได้ตีแรงครับ ห้าสิบห้าฮะตอนนี้ห้าสิบแปดครับขึ้นเรื่อยๆหนึ่งร้อยสิบสี่ฮะและเรียบร้อยครับ
Chuck Chuck loosed them right out of the duel.
damage อยู่ที่สี่สิบกว่าเลยนะก็ไม่แย่ปะต่อ จากป๊อปป๊อปสู่ชักชักเนี่ย <laughs> Trigger ทีได้ restore สอง Energy ครับส่วนลิงก์กันก็คือได้ Max Energy ครับเพิ่มขึ้นมาซึ่งผมมีตัว Attacker แค่สองตัวนะครับ Essence สายฟ้ามาอีกหนึ่งฮะมีเป็น Fast Zone มาด้วยนะ ชีวิตนี้ก็จะอยู่กับช่องอย่างเดียวเลยนะช่องเต็มไปหมดเลยตัวอย่างเหงา ใส่ตัวเพิ่มมากไปได้ฮะผมว่า Energy ไม่พอโหแล้วไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลยครับเรียบร้อยปะ
Hold on tight. This is gonna be epic.
ธาตุไฟกันอีกแล้วครับน้องซูชิอิชูกันสามตัวฮะฮิวฮิวกันเข้าไปตรงนี้ damage เราได้อยู่นะผมขาดในเรื่องของการยืนนะครับคิดว่าการยืนการเด้งเลือดการฮิวอะไรเงี้ยมันขาดแต่ก็ยังไม่มีตัวอะไรน่าสนใจที่ดึงมาเลยฮะและตรงนี้ก็เหมือนว่าจะเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันฮะโดนค่อนข้างแรงครับไม่มีการยืนเท่าไหร่แต่เราก็ตีแรงฮะร้อยกว่าแล้วเหมือนกันร้อยสี่สิบแปด ร้อยหกสิบเอ็ดว้าว ช่องกันอีกแล้วมาช่องก็ช่องมา ได้เติมเต็มพอดีฮะหาอะไรช่วยยืนหน่อยครับที่ไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลไฟฟ้ามันเน้นทางสถานะนะครับก็เน้นพวกช็อตพวกเลนอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาเป็นคลิพิวสิกตัวหนึ่งครับมาเร่งในเรื่องของ critical นะ critical zone อีกหนึ่งนะฮะมา cri ตอนนี้น่าจะเยอะมากเลยแล้วก็ธาตุไฟกันอีกแล้ว อิชูสี่ตัวครับฮิวกันเข้าไปส่วน cri เราฮะโอกาส หกสิบสามเปอร์ฮะก็ขึ้นได้เรื่อยๆฮะถ้าน้องไฮเปอร์สร้าง buff ให้มานะเราก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆฮะจาก Energy ที่เสียไปครับก็นี่ครับขึ้นไปเก้าสิบกว่าแล้วตีค่อนข้างแรงขึ้นเป็นร้อยแล้วฮะแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะ
The crowd loves you. What a fantastic win.
มี Calm Zone ครับใช้ Energy น้อยลงครับน่าจะไม่เป็นไรมั้ง มาเดี๋ยวลองตัวนี้กันหน่อยฮะ Selena and Sparky ครับคือถ้าหยิบมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ Energy ไม่พอนะฮะเพราะว่าเธอจะใช้ Energy ทั้งหมดแปลงเป็น damage ให้ตัวเองนะครับจริงๆถ้าเล่นเธอเนี่ยเน้นทางเธอเนี่ยก็คือแบบเน้น support ไปเลยฮะกระเป๋า support ไปเลยครับเพราะว่าถ้ามี Attacker Energy น่าจะเด้งไม่ทันฮะตัวหลักน่าจะไม่ได้ตีแต่ก็เดี๋ยวลองดูฮะเผื่อว่าจะเด้งได้ทัน มี Critical Zone ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนอ่ากา Fast Zone นะครับอาจจะลดความเร็วลงหน่อย อ่ะมีช่องเป็น Shield Zone นะครับเอาอะไรมาใส่ก็ได้มันก็จะได้โล่ขึ้นมาตอนเปิดนะก็น่าเปลี่ยนอยู่เหมือนกันครับ มา Energy พอไม่พอฮะเซเลน่าเปิดมาหกสิบเอ็ดครับ
The arena trembles in anticipation.
Energy เกลี้ยงครับแต่ก็โอเคฮะพอได้ตีนะมังกรของเรามี out of energy ไปบ้างเล็กน้อยนะครับ cooldown อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ บางทีก็ตีไม่ทันอ่ะบางทีตี miss อีกแต่ก็เหมือนว่า damage ก็ขึ้นได้ค่อนข้างเร็วนะฮะแป๊บๆไปหลักร้อยอยู่เหมือนกันครับหนึ่งร้อยสิบเก้าฮะตอนนี้นี่โอ้โหเอา of energy เอา of energy โอ้โหพลาดสองดอกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอะ และจบที่หนึ่งร้อยหกสิบครับโอเค ก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่แต่มีบางทีที่ไม่ได้ตีบ่อยอยู่เหมือนกันนะฮะและ damage มังกรเยอะด้วยเสียดาย มาเดี๋ยวเปลี่ยนช่องครับจากช่องส้มๆไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะให้มันมี shield ขึ้นมาหน่อยตอนเปิด กับตัว support ครับขโมย buff ได้นะฮะต้องไปแปะกับตัว support เหมือนกันเพื่อให้ขโมยได้ทีละสี่ มีเป็น shield zone มาอีกนะครับก็เดี๋ยวเราล็อกไว้นะขายช่องที่มีอยู่มันก็ซื้อไม่ได้ฮะมันได้ช่องละบาทก็จะขาดหนึ่งบาทอยู่ดี รอบนี้เป็นธาตุไม้นะครับเน้นสร้างโล่ขึ้นมาฮะเป็นมังกรเขียวยิ่งได้โล่เยอะยิ่งได้ damage แรงและเปิดมามีโล่สามร้อยกว่าฮะกว่าจะตีเข้าเลือดเขาโอ้โหนานเลย เอช พี เราไปเจ็ดร้อยกว่าหกร้อยกว่าฮะไม่มีเด้งไม่มีฮิวอะไรเลยนะฮะมันก็เสี่ยงๆหน่อยโอ้โหเหมือนว่าจะไม่รอดครับหนาไปหน่อยเจาะไม่ไหว
Victory's a slippery.
ผมเหลือชนะอีกรอบเดียวครับมันดูยากๆอย่างไรไม่รู้ <laughs> ป๊อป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 มาอีกมาเพิ่ม max energy ฮะถ้าลิงก์กับตัว attacker ฮะแต่ถ้าไม่ลิงก์ก็ไม่เป็นไรแล้วเราได้ trigger ได้เร่ง energy ได้เด้ง energy เหมือนกันครับ มีแต่ตัว attacker ล้วนๆฮะ support ก็ไม่ใช้ตัวนี้แฟนบรานก็เน้นสะท้อนไม่ใช้คลามโซนไม่รู้จะวางตรงไหนแล้วดิ เอาป๊อปป๊อปครับลืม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 ผสมขึ้นขั้นได้สองตัวเลยนะ ไม่ถูกใจเลยไม่มีอะไรถูกใจเลย <laughs> โอเคฮะได้ Shield Zone อีกแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนครับช่องส้มกลายเป็นช่องฟ้านะฮะเปิดมาเราจะได้มีโล่งมีโล่ขึ้นมาหน่อยช่องส้มเราไม่ใช้ ได้ Shield Zone มาอีกหนึ่งเนี่ยโอเคน่าจะจบเท่านี้นะเดี๋ยวเราล็อก Shield Zone ตรงนี้ไว้ครับก็ไปเปลี่ยนกับช่องส้มนะครับที่ยังเหลือหลงเหลืออยู่ เจอกับธาตุไฟนะฮะ
Ready or not, here we go.
โดนลดเลือดไปครับจาก augment นะที่เปิดมา เอช พี หายแต่ได้ตีแรงขึ้นแล้วมีตัวตีอยู่หนึ่งตัวฮะที่เหลือก็ burn หมดเลยนะครับค่า burn ตอนนี้ขึ้นมา ห้าสิบหกสิบ กว่าโอ้โหค่อนข้างเร็ว เอช พี ของเราตอนนี้พอๆกันเลยนะฮะ เฮ้ย ไม่ไหวอ่ะเนี่ยเดี๋ยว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 รอบเดียวโอ้โหแล้วรอบสุดท้ายเอา
So far, a heartbreaking loss.
ออฟเอเนจีสุดท้ายพอดีเหลือ เอช พี อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับอาจจะตีไม่ไหวว่าผมขาดการป้องกันค่อนข้างเยอะเลยอ่ะไม่มีต้นไม้แบบเขาเลยไม่งั้นเนี่ยเราเอามารวมกับลูก Energy สายฟ้าของเราได้ละ มาครับสุ่มกันต่อฮะเดี๋ยวลองใช้เซน่าเพิ่มเติมอีกสักหน่อยครับมันยังพอแพ้ได้สักหลายทีเลยเพราะว่าปกติเราไม่แพ้เลยตอนนี้มีเซน่าปุ๊บแพ้คือโดยรวมอ่ะ damage มันก็ขึ้นเร็วนะสำหรับมังกรสายฟ้าเพราะว่าได้ Energy มาขึ้นเร็วมีคนช่วยใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไหว <laughs> บางทีไม่ได้ตีนะครับมีนิโคล่าเซเว่นครับซึ่งเอามาทำช็อตช็อตได้ครับแล้วเมื่อช็อตทีก็ได้ damage สามสิบ damage ข้ามไปก่อนลิงก์ไม่ครบครับขี้เกียจล็อกด้วยฮะมันอีกแค่รอบเดียวผมจะชนะแล้ว <laughs> ผมอยากให้มันจบในรอบนี้เลย ก็ดึงลูก Energy สีเหลืองมานะครับมันได้ buff Energy ครับทำให้เร่ง Energy ได้เร็วขึ้นฮะตรงนี้เจอกับธาตุไม้ครับโอ้โหสะท้อนกันพึบพับมีฮิลกันยี่สิบสี่ครับเด้งเลือดยี่สิบสี่สะท้อนสามสิบโอ้โหเยอะมากแล้วผมตีไม่เข้าฮะตีไปก็เจ็บเองอีกฮะฮิลไม่มีสงสัยจะ จี จี ฮะอีกแค่รอบเดียวชนะไม่ได้มันติดที่อะไรฮะ Energy ไม่พอหรอหรือว่าฮิลไม่มีการป้องกันน้อยเหรอคิดว่าน่าจะการป้องกันนะ
We won't judge you if
เท่าที่ดูนะครับเหมือนตัวธาตุสายฟ้าจะไม่มีการป้องกันเลยนะที่เป็นตัวธาตุสายฟ้านะครับจะไม่ค่อยมีจะเป็นเน้นทางช็อตเอา stun แทนนะก็เลยแบบไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าสนใจดึงมาเลยและธาตุนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยเล่นไม่ค่อยจะเป็น <laughs> อ่ะมีเป็นช่องฮะช่อง support เหรอ เอาดีดีกว่าตีแรงขึ้นอีกฮะมาบวก damage อีกครับส่วนซาลามี่ฮะมาลด cooldown เมฆนะครับอยากจะลดให้ตัวสร้าง energy แหละแต่มันไม่มีธาตุตัวนั้นน่ะลดไม่ได้ครับ Shield Zone อีกแล้ว ไม่มีที่วางแล้ว สุ่มหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ <laughs> เอ่อ นี่เวอร์เคอรี่ครับ เอามาช่วยยืนได้ดีครับ ก็มาช่วยเด้งเลือดครับฮิวได้ ยี่สิบนะครับ แต่ตังไม่มี ตังไม่มี ตังไม่มี ขายดีดีไหมเซเลน่าฮะ เราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง Energy ครับ หรือว่าจะคอนเทนต์อีกสักรอบหนึ่งมา ก่อนจะแตกมา เอาให้สุด เอาให้สุด มีนี่ฮะ โอมนิคอร์ล็อกไว้ก่อน น่าจะได้ใช้ ขอ buff สักหน่อย เจอกับธาตุไฟกันอีก
Ready or not, here we go.
แล้วนี่ครับก็ น่าจะสู้ได้นะ แต่มันก็สู้ไม่ได้ทุกที <laughs> จริงๆธาตุไฟเราน่าจะสู้ได้เพราะว่าถ้าเน้น burn เราจะได้เปรียบมากกว่าครับ แต่ตอนนี้เอาออฟเนจีบ่อยมากเลยเหมือนกันฮะตีไม่ออกรัวๆฮะมังกรสายฟ้า หรือว่าน่าจะต้องขายเซเลน่าจริงๆ <laughs> โอ้โหครึ่งหลอดนะครับฝั่งเราน่าจะจบกับเซเลน่าเท่านี้นะฮะ ต้องไปหัดเล่นใหม่ ถ้าสายฟ้าบอกตามตรงไม่ค่อยได้เล่นเลย เลยหาตัวป้องกันไม่ค่อยเจอ และก็เรียบร้อยครับสู้ไม่ไหวแพ้ไปฮะ
Oh, wow. That was a close one.
ไปครับพอกันทีฮะดูซิว่าชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่ฮะโอมนี่คอฮะเอามา buff เลยครับเดี๋ยวลิงก์ให้ครบเราจะได้มาออ buff สองนะครับทุกอย่างสอง กับนิโคล่าเซเว่นฮะมันต้องเล่นแล้วแหละลิงก์ไม่ครบช่างมันเถอะตอนนี้แพ้ก็จบชนะก็จบครับ ไปไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะฮะตังเหลือแค่สี่เดี๋ยวเอาแค่ลูกเขียวนี้มาพอนะครับก็มาลิงก์ให้มันโอมนิคอครบน่าจะเท่านี้นะฮะสำหรับกระเป๋าของเราวันนี้ เจอกับธาตุไฟ
Brace yourselves for an epic showdown.
นี่ครับ ท้ายเกมเจอไฟบ่อยมากและเต็มที่มาเลยโอ้โหลองดูไหวไม่ไหวรอบนี้ Energy น่าจะเหลือๆฮะได้ตีตลอดไม่ติดปัญหาอะไรแต่ damage จะพอหรือเปล่าครับโอ้โหมังกรสายฟ้าเราได้ตีค่อนข้างเร็วฮะเร็วมากๆเลยและแรงขึ้นเรื่อยๆฮะร้อยสี่สิบเอ็ดฮะร้อยหกสิบสามครับเออผมว่าไม่มีเซเลน่าน่าจะดีกว่า <laughs> ยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงด้วยฮะเดี๋ยวต้องไปหัดเล่นดูว่าเซเลน่าเล่นยังไงนะอ่ะตรงนี้ครับไหวอยู่นะฮะสู้ได้ครับยื้อกันมาตั้งนานฮะอีกรอบเดียวก็ไม่จบ
You believe it? Let's hear it for our champion!
โอเคฮะอยู่กันกับธาตุสายฟ้าฮะยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะสำหรับธาตุนี้นะไม่ค่อยได้หยิบมาเพราะว่าผมมักจะเล่นตามลูก essence ที่ออกมาลูกแรกครับออกมาเป็นธาตุอะไรก็มักจะไปสายนั้นเลยฮะเลยก็ไปผสมเข้าคู่กับบรากูลเป็นมังกรธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งฮะวันนี้ก็มาตกกันที่ธาตุสายฟ้าครับไม่ค่อยได้เล่นจริงๆไม่ค่อยมานะฮะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะทำให้มันดีกว่านี้แล้วกันตรงนี้ก็มั่วๆเละเทะไปหน่อย <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วเขินเล่นมั่วเละเทะหมดนะวันนี้จบดีกว่าสวัสดีครับ